สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ บอร์นมัธกับคาร์ดิฟนะครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นแม้ว่าเกมนัด ล่าสุดจะเพิ่ง กลับมาเก็บสามแต้มใดก็ตามนะครับ แต่ถ้าเบิ่งจากฟอร์มภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธเองฟอร์มของพวกเขาเบิ่งแผ่วลงไปหลายนะครับ เหมือนกันเพราะหก เกมในลีกหกนัด ก่อนหน้านี้บ่สามารถเก็บชัยมาได้เลยนะครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟนะครับซิตี้ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นแม้ว่า จะพอมีกระเตื้องขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเบิ่งจากฟอร์ม ภาพรวมนั้นมองว่าก็ยังค่อนข้างคาดหวังได้ยากอยู่นะครับ เพราะสิบเกมหลังสุดเป็นการชนะสามเสมอสองและแพ้ห้าเกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้คาร์ดิฟซิตี้กับเอ็มเขาก็ต้องบุกมาเจอกับ ทีมเจ้าบ้านที่ว่าแม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังผลงาน ภาพรวมอาจจะเบิ่งแผ่วลงไปหลายนะครับ แต่ถ้าเทียบเบิ่งกันจากฟอร์มภาพรวมช่วงหลังที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับ ก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจกับทางด้านทีมจ่าฝูงของลีกอย่างบอร์นมัธนะครับ อยู่มากกว่าทางด้านทีมเยือนที่ฟอร์มยังเบิ่งคาดหวังอิหยังบ่ได้นะครับ ตามทรงของทีม ในโซนท้ายตารางอยู่พอสมควรครับเฮ็ดให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านบอร์นมัธจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บสามแต้มในในเกมนี้นะครับ ฟันธงครับบอร์นมัธเก็บสามแต้มเลยนะครับ สำหรับไปมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ